เจ็ด ข้อที่เป็น skill ที่ผู้จัดการนะครับควรจะ transform มีเรื่องอะไรบ้าง เมื่อคุณขยับมาเป็นผู้นำคุณจำเป็นที่จะต้องทำงานให้กับคนอื่นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืองานที่คุณอาจจะได้ทำส่วนตัวนะครับแต่เมื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำแล้วโจทย์ที่เราต้องแก้ครับไม่ใช่การแก้แค่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไฟรนก้นหน้างานแต่กลายเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ให้องค์กรเนี่ยสามารถดำเนินไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพูดอะไรผิดไปวางตัวได้ไม่ดีพอหรือว่าไม่สามารถที่จะเป็นกาวใจในการประสานทุกหน่วยงานได้นี่อาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทีมของเราไม่ไปสู่เป้าหมายโดยที่มีเราเป็นต้นเหตุนั่นเองครับ
Mission to the Moon Podcast.
ครั้งแรกกับงาน Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสาม Work Life Improvement พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานในวันนี้ให้ดีกว่าเดิม Presented by Liberator Event ที่จะพาทุกคนไปรับแรงบันดาลใจ เรียนรู้ทักษะแห่งการพัฒนาตัวเองสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ พบกับรวิศ หาญอุตสาหะ ธนาเทียนอัจฉริยะ จรีพรจารุกรสกุล สราวุธเฮงสวัสดิ์ สรกล อดุลยานนท์ และ speaker อีกมากมายใน เก้า session สี่ เวิร์กช็อป ที่คัดสรรเนื้อหามาเพื่อคนทำงานโดยเฉพาะ พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง ซิปอีเวนต์ ผู้จัดการมือใหม่จะกลายเป็นผู้นำที่ทุกคนเชื่อมั่น พร้อมทำงานด้วย และสามารถที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงบทความของคุณไมเคิลดีวัตคินนะครับจาก Harvard Business Review ครับที่พูดถึงเรื่องความยากในการเปลี่ยนบทบาทจากผู้ปฏิบัติงาน สู่การทำหน้าที่ในฐานะผู้นำครับ ซึ่งโดยตำแหน่งนะครับไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอย่างไรก็ตาม คุณก็จะได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้ามาในชื่อตำแหน่งเท่านั้นนะครับ แต่ในเรื่องของการวางตัวในเรื่องของทักษะหรือว่าสิ่งที่จะถูกยอมรับเนี่ยมันเป็นโจทย์สำคัญที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองครับ เราอาจจะทำได้ไม่ถูกต้องครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มี framework ในการคิดเรื่องนี้ให้ดีครับ งานใน scope ของผู้จัดการผู้นำนะครับมีความซับซ้อนมากขึ้นกว่าตอนที่เราเป็นผู้ปฏิบัติงานอย่างแน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีความดราม่ามากขึ้นด้วยครับทำไมผมถึงพูดคำนี้เนาะเพราะว่า เราเนี่ยกำลังจะรับมือกับปัญหาทั้งเรื่องของงานและเรื่องของการจัดการกับอารมณ์คน ให้เขาทำตามสิ่งที่เราวางแผนได้โดยที่ยังมีกำลังใจมีพลังใจในการทำงานอยู่ เพราะการบริหารครับคือการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยความสามารถของทีมงาน ให้เขาสามารถใช้ศักยภาพสูงสุดในการทำงาน และเราทำหน้าที่อะไร เราคอยกำกับควบคุมอีกครั้งหนึ่งครับคำถามสำคัญของ อี พี นี้ครับคือ แล้วเราควรจะวางตัวอย่างไร ให้เราสามารถเป็นผู้นำที่ดี เป็นผู้บริหารที่ดี ในเมื่อเราเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อน เพิ่งได้รับตำแหน่งมาใหม่ๆ และยังรู้สึกว่าไม่เพียบพร้อมในการมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการ คุณไมเคิลดีวัตคินครับ พบว่าผู้นำที่ดีเนี่ยควรจะมีวิธีการรับมือกับความยุ่งยาก ในการเปลี่ยนแปลงโดยโฟกัสไปที่การพัฒนาทักษะผู้นำของตัวเองให้ดีเสียก่อน เพราะเมื่อผู้นำสามารถพัฒนาทักษะของตัวเองได้ดีแล้วนะครับ สิ่งอื่นๆก็จะตามมา หลักการคิด logic ในการคิดเมื่อเราสามารถ transform ตัวเองจากผู้ปฏิบัติงานกลายเป็น Manager ได้นะครับ คุณก็จะสามารถตอบทุกโจทย์ที่ควรจะแก้ไขได้ในองค์กรที่คุณทำงานด้วยครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมได้เตรียม เจ็ด ข้อที่เป็น skill ที่ผู้จัดการนะครับ ถ้าหากว่าคุณได้รับตำแหน่งมาใหม่ๆ กำลังจะพัฒนาตัวเองนะครับ กำลังอยากจะพิสูจน์ตัวเองในฐานะของผู้นำนะครับ ควรจะ transform จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งมีเรื่องอะไรบ้าง ลองไปดูกันทีละข้อนะครับ ข้อแรกนะครับคือการ transform ตัวเองจากความเป็น specialist to generalist ครับ การปรับตัวนะครับจากทักษะเฉพาะทางการรู้ลึกกลายเป็นคนที่รู้กว้างมากขึ้นในสายงาน เพื่อการเข้าใจการทำงานที่หลากหลายมากขึ้นครับ ณ day one ที่เราเข้ามาสู่โลกการทำงานครับ เราจะได้งานก็เมื่อเรามีทักษะในสายอาชีพนั้นๆนะครับ แต่เมื่อคุณขยับตัวเองนะครับมาสู่ในฐานะของผู้นำผู้จัดการที่ต้องทำงานกับคนหลากหลายมากขึ้นนะครับ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือลองถอดรูปตัวเองออกมาอีกครั้งหนึ่งและปรับเปลี่ยนมุมมองจากการเป็น specialist เนี่ยสู่ทักษะในการเป็น generalist หรือว่าคนที่รู้กว้างมากขึ้นนะครับ จุดแข็งของคนที่รู้กว้างครับคือสามารถในการมองเห็นภาพรวมของการทำงานทั้งระบบได้ดีมากขึ้นครับ ลองนึกภาพดูครับ ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่เข้าใจทั้งงานดีไซน์ ทั้งงานเก็บข้อมูล ทั้งงานการเงินนะครับ เราจะสามารถคุยกับคนได้หลากหลายมากขึ้น และสามารถที่จะให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับเขาได้ครับ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นในองค์กรเนี่ย คนที่เป็น generalist นะครับ สามารถแก้ปัญหาหรือว่าเจรจา เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกฝ่ายได้ไม่จำเป็นต้องรู้ลึกที่สุดนะครับแต่รู้กว้างให้ได้มากที่สุดเพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะรับคำแนะนำจากเราได้เพราะอย่างน้อยเราก็จะมีทางออกให้สำหรับทุกฝ่ายประสานกาวใจให้กับทุกฝ่ายได้นั่นเองครับ ข้อที่สองครับคือการ transform ตัวเองครับจาก analyst to integrator ครับจากนักวิเคราะห์ที่สามารถวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆได้อย่างลึกนะครับสิ่งนั้นเก็บไว้เป็นทุนเดิมดีแล้วครับแต่เมื่อคุณมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการนะครับคุณควรจะเปลี่ยนจากนักวิเคราะห์เป็นนักประสานงานที่ดีมากขึ้นครับคุณควรจะเข้าใจนะครับธุรกิจที่ตนเองกำลังดูแลอยู่และควรจะเข้าใจว่าธุรกิจของเราอยู่ใน stage ใดหลังจากนั้นนะครับค่อยใช้ทักษะในการเป็นนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยวิเคราะห์ไปร่วมกับบริบทที่เกิดขึ้นในองค์กรและสามารถปรับให้ทุกคนเนี่ย ทำตามสิ่งที่องค์กรจะได้ประโยชน์สูงสุดได้นี่คือทักษะที่จำเป็นมากๆเลยในฐานะผู้นำนะครับโดยนะครับทักษะที่จำเป็นสำหรับนักประสานงานผมได้แบ่งออกเป็นดังนี้ครับนั่นก็คือหนึ่งการพูดนะครับผมว่าอันนี้เป็นประตูบานแรกที่สำคัญมากเลยเพราะเมื่อเราเป็น Manager เป็นผู้นำนะครับเราต้องประสานงานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก่อนหน้านี้เราอาจจะทำงานตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคุยกับคนอื่นแต่เมื่อคุณขยับมาเป็นผู้นำคุณจำเป็นที่ต้องทำงานให้กับคนอื่นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืองานที่คุณอาจจะได้ทำส่วนตัวนะครับแต่นี่คือโจทย์สำคัญเลยที่เราต้องปรับตัวอย่างมากเลยเมื่อต้องประสานงานตลอดเวลานะครับถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มี communication skill ที่ดีมาก่อนหน้าควรจะฝึกไว้ครับทักษะในการพูดที่ดีถือว่าคุณจะมีชัยไปกว่าครึ่งเลยทีเดียวครับทักษะต่อมาของนักประสานงานครับคือรู้จักจิตวิทยาครับ การทำงานด้านนี้ครับจะต้องพบปะผู้คนมากขึ้นผม confirm มากๆเลยถ้าหากว่าคุณเนี่ย ขยับตัวเองนะครับจากในฐานะผู้ปฏิบัติงานมาสู่ฐานะผู้นำนะครับคุณต้องเจอคนมากขึ้นทั้งคนที่คุณอยากคุยและคนที่คุณอาจจะไม่อยากคุยด้วยซ้ำนะครับแต่นี่เป็นงานของเรานะครับเพราะฉะนั้นครับเราต้องรู้จักการเข้าหาคนที่แตกต่างกันครับและมีวิธีพูดคุยเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งเพื่อรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาวสิ่งที่เราควรจะทำก็คือ building relationship ครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งคนในและคนนอกในองค์กรและในส่วนต่อมาครับผู้ประสานงานที่ดีก็ควรจะแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาครับเพราะสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับเมื่อเราขยับหน้าที่มาเป็นผู้บริหารมากขึ้นเข้าใจธุรกิจมากขึ้นเราก็จะพบว่าธุรกิจมีความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากๆและนี่คือทั้งหมดสามเรื่องที่นักประสานงานที่ดีควรจะมีครับ ต่อมาครับในข้อที่สามครับข้อนี้ผมชอบมากเลยครับการเปลี่ยนจากนักวางแผนแก้ปัญหาระยะสั้นเป็นนักวางแผนกลยุทธ์ระยะยาวให้ได้ครับก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่แก้ปัญหาในเรื่องที่คุณทำในงานของคุณเนี่ยได้ดีมากๆนะครับสามารถที่จะมีโจทย์อะไรเข้ามาก็แก้สมการต่างๆได้อย่างดีทีเดียวครับแต่เมื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำแล้วโจทย์ที่เราต้องแก้ครับไม่ใช่การแก้แค่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไฟรนก้นหน้างานตลอดเวลาอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับแต่กลายเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ให้องค์กรเนี่ยสามารถดำเนินไปต่อได้นะครับที่สำคัญคือกลยุทธ์ที่ผมกำลังพูดถึงครับไม่ใช่จุดหมายปลายทางหรือคำตอบสุดท้ายของการทำงานด้วยนะครับการวางกลยุทธ์ระยะยาวครับเหมือนเป็นการเดินทางมากกว่าครับและมันต้องมีผู้นำที่จะคอยนำพาให้เราเนี่ยสามารถรู้ว่าเส้นทางที่เรากำลังจะไปคือเส้นทางไหนนะครับการปรับตัวเองมาสู่นักวางกลยุทธ์ครับคือผู้นำทางที่คอยดูแลกระบวนการที่ดำเนินไปนะครับโดยจับตาสถานการณ์ต่างๆของทีมงานนะครับแยกแยะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทีมและสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ได้นะครับและพิจารณาข้อที่ควรจะลงมือทำให้ดีที่สุดนะครับและสั่งการให้ทีมงานเนี่ยลงมือทำสิ่งนั้นไปและเชื่อมั่นในสิ่งที่กำลังทำอยู่นักวางกลยุทธ์ต้องรู้ว่าโอกาสใดควรทำและโอกาสใดที่จะควรปล่อยความเชี่ยวชาญและวิจารณญาณของงานนี้นะครับขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เราจะได้ทำมันเลยแต่อย่างน้อยครับคุณควรจะมี mindset ในการมองที่ไกลมากขึ้นและการแก้ปัญหาระยะสั้นที่อาจจะจุกจิกกวนใจนะครับสิ่งนี้อาจจะต้อง assign ไปหาทีมงานผู้ปฏิบัติงานคนอื่นให้ลองทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองในฐานะของนักแก้ปัญหาในแต่ละจุดต่อไปครับเราขยับตัวเองมาทำในสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นเพื่อให้ทีมงานเนี่ยสามารถเกิดประโยชน์สูงสุดในองค์กรได้และถ้าหากว่าเราทำตรงนี้ได้ดีครับนี่คือหน้าที่ของผู้นำที่ดีที่สุดเลยครับ ข้อที่สี่ครับคือการ transform ตัวเองครับจาก Big Layers นะครับ to Architect หรือว่านักออกแบบนะครับถ้าหากว่าแปลเป็นไทยนะครับแบบเข้าใจง่ายคือการปรับตัวนะครับจากคนที่ลงมือทำเองนะครับสู่ผู้ออกแบบระบบให้คนอื่นเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันและทำได้โปรที่สุดด้วยครับทุกทีมต่างต้องเผชิญกับความขัดแย้งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโจทย์อะไรก็ตามที่เข้ามาในองค์กรทีมไหนก็ตามครับทุกคนเจอกับปัญหาอยู่ทุกๆวันนะครับกุญแจในความสำเร็จของเรื่องนี้ครับคือหน้าที่ของ Manager นั่นแหละครับที่จะสามารถเข้าไปแก้ปัญหาจัดการระบบและแก้ไขเรื่องราวต่างๆให้คนเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดคุณทำหน้าที่เป็นตัวอย่างได้ครับโดยการจัดการกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทันทีและใช้ความเข้าเข้าใจหรือว่า empathy เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยทำงานร่วมกันได้รวมถึงออกแบบ system ออกแบบระบบที่ทุกคนจะโอเคที่สุด happy ที่สุดในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นครับคุณสามารถที่จะโฟกัสไปที่การแก้ปัญหาเชิงระบบมากกว่าการแก้ปัญหาไปทีละจุดได้นะครับ ถ้าหากว่าเราแคกระบบออก รู้ว่างานแบบไหน flow ที่สุด มันจะทำให้ทุกอย่างนะครับค่อยๆเบาบางลง และความขัดแย้งก็อาจจะน้อยลง เมื่อทุกคนสามารถมีคุณภาพในการจัดการงานและทำงานได้ดีมากขึ้นครับ ข้อที่ห้าครับคือการ transform ตัวเองครับจาก problem solver to agenda setter ครับการปรับตัวนะครับจากนักแก้ปัญหาสู่ผู้เตรียมวาระให้ทีมนะครับสามารถไปแก้ปัญหาต่อๆไปได้ครับถ้าเป็นสถานการณ์ก็ไม่ต่างจากการเป็นกัปตันเรือเนาะที่สามารถที่จะให้ทีมงานในเรือที่เราต้องดูแลไม่ให้มันล่มไปเนี่ยเขาไปแก้กันทีละจุดบางคนไปดูสถานการณ์หน้างานบางคนไปจัดการห้องเครื่องนะครับบางคนไปจัดการในส่วนอื่นๆที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่เราไม่สามารถเข้าไปแก้ได้ทุกจุดหรอกครับเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ต่างจากตอนที่เราเป็นนักปฏิบัติงานนั่นเองครับเวลาสำคัญที่ Managers นะครับมักจะเจอตลอดเวลาเลยแล้วมันอาจจะมากไปด้วยซ้ำครับก็คือการที่เราเนี่ยต้องเป็นคนจัดการประชุมต่างๆนะครับและถ้าหากว่าเราไม่รู้จักทักษะในการประชุมให้มีประสิทธิภาพได้นะครับมันจะเหมือนเป็นโดมิโนที่เมื่อเราล้มนะครับเราเตรียมตัวไม่ดีในดาบแรกเป็นคนที่จัดการวาระได้ไม่ดีนะครับทุกคนก็จะล้มคืนกันไปหมดไม่รู้ว่าต้องทำอะไรไม่รู้ว่าองค์กรจะให้ไปทำอะไรต่อไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นครับอีกหนึ่งทักษะที่ Agenda Setter ควรจะมีครับก็คือทักษะในการประชุมอย่างมีประสิทธิภาพเราต้องมีทักษะอะไรบ้างในการประชุมให้มีประสิทธิภาพนะครับนั่นก็คือนะครับการจัดวัตถุประสงค์ของการประชุมให้ชัดเจนนะครับผู้นำอย่างเรานะครับต้องคิดถี่ถ้วนว่าเราควรจะเชิญใครบ้างที่เข้ามาพูดคุยกับเราแล้วเราจะพูดอะไรกับเขาเราต้องการข้อมูลอะไรจากเขานะครับจากการประชุมนั้นเพราะไม่งั้นเราก็ไม่ต้องเชิญเขามาพูดคุยกันก็ได้นะครับคิดซะว่ามันเป็นเหมือนโชว์โชว์หนึ่งเลยก็ได้ครับที่เราควรจะทำให้มันลื่นไหลมากที่สุดนะครับกำหนดหัวข้อให้ชัดเจนมีจุดโฟกัสในการประชุมที่ชัดเจนนะครับและเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานของเราผู้ร่วมประชุมของเราเนี่ยได้ออกความคิดเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาและการทำงานต่อไปเขาอยากจะทำอะไรต่อนี่คือสิ่งที่คนที่เป็น Agenda Setter ควรจะมีไว้ในการฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นผู้นำที่ดีนะครับ ข้อที่หกครับนี่เป็นข้อที่ผู้นำตกม้าตายกันเยอะมากเลยครับผมว่าข้อนี้ควรจะพึงกระทำและปรับตัวเองให้ได้มากที่สุดเลยครับคือการ transform ตัวเองครับจากการเป็น warrior นะครับ to diplomat นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือจากการเป็นนักรบหัวหมู่ทะลวงฟันนะครับทำงานได้ทุกอย่างสำเร็จงานได้ทุกอย่างสู่การเป็นนักการทูตนักเจรจานักสื่อสารทั้งในด้านการพูดและการเขียนด้วยอย่าลืมนะครับเราต้องทั้งพูดเขียนอีเมลหาผู้คน เจรจากับคนหลายๆคนนะครับคนที่เป็นนักการทูตที่ดีครับก็ควรจะมีทักษะในด้านการเจรจานะครับการเข้าสังคมทักษะในด้านการคิดอย่างเป็นระบบ และการวิเคราะห์สถานการณ์หน้างานให้ดีที่สุดครับนี่คือ ภาพรวมของคนที่เป็นนักการทูตหรือว่านักเจรจา ที่ดีครับเพราะฉะนั้นหากว่าคุณเป็นคนที่สามารถจะจัดการงานได้ดีแล้วเป็นนักรบที่เก่งมากๆในองค์กรแล้วนะครับอย่าตกม้าตายในการที่ไม่รู้จักเป็นนักการทูตที่ดีด้วยเพราะสิ่งนี้ครับเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากกว่าว่าคุณทำงานได้ดีแค่ไหนเพราะวันนี้คุณไม่ได้ทำงานคนเดียวคุณกำลังคุมทีมงานหลายๆคนพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพูดอะไรผิดไปวางตัวได้ไม่ดีพอหรือว่าไม่สามารถที่จะเป็นกาวใจในการประสานทุกหน่วยงานได้ นี่อาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทีมของเราไม่ไปสู่เป้าหมายโดยที่มีเราเป็นต้นเหตุนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ดครับคือเมื่อเราดำเนินงานไปสักระยะหนึ่งแล้วมีความเข้าใจในฐานะผู้นำในฐานะผู้จัดการมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับที่จะฝึกในการ transform คนอื่นมาสู่หน้าที่ของเราด้วยคนที่เป็นนักบริหารที่ดีครับคือคนที่รู้จักถ่ายโอนทักษะความเป็นผู้นำ ให้กับผู้อื่นครับระหว่างที่เรากำลังเรียนรู้ก็ได้ครับให้เขาเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในงานรู้สึกกล้าคิดและกล้าตัดสินใจในการนำเสนอมากขึ้นนะครับรวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับเขางานยากแค่ไหนเขาก็จะไม่เคยหวั่นเพราะว่าเขารู้ว่า หัวหน้าของเขาเนี่ยจะ support และคอยถ่ายโอนพลังของความเป็นผู้นำนี้ให้กับเขาอยู่ตลอดเวลาครับผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่หลายๆคนเมื่อได้ขึ้นมาทำหน้าที่เป็นผู้นำแล้วครับก็มักจะหลงลืมกลายเป็นคนที่สามารถที่จะสำเร็จได้คนเดียวนะครับจากทักษะที่เราอาจจะเรียนรู้มาทั้งหมดหกข้อก่อนที่ผมพูดไปแต่ข้อเจ็ดนี้กลายเป็นสิ่งที่จะยั่งยืนที่สุดเลยครับถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำทั้งหกข้อได้ดีแล้วแต่ไม่รู้จักที่จะถ่ายโอนทักษะเหล่านี้ให้กับคนที่อาจจะเป็นมือขวามือซ้ายของเราที่อาจจะมีความเป็น rising star อาจจะเป็น Manager คนต่อไปในอนาคตได้เราจะเหนื่อยไปตลอดชีวิตเลยครับในการทำงานผู้นำที่ดีครับคือคนที่เข้าใจว่าวันหนึ่งต้อง step down ต้องสามารถเปลี่ยนตัวเองไปสู่จุดอื่นต่อไปและปรับตัวได้กับสถานการณ์ต่อๆไปนะครับวันหนึ่งเราก็อาจจะทำหน้าที่ที่มากกว่างานที่เป็นผู้จัดการแล้วไปทำในสู่จุดอื่นวันนั้นก็ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเราคิดถึงทีมงานสักหน่อยครับว่าคนเหล่านี้ก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินกันไปต่อเขาก็จำเป็นที่จะต้องได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่กักวิชาเราก็พร้อมที่จะถ่ายโอนทักษะเหล่านี้ให้เขาและพร้อมที่จะให้โอกาสเขานะครับในการที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้นำในบางสถานการณ์ที่เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับเรา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือ เจ็ด ข้อที่ผมคิดว่าเป็น challenge ที่โหดหินมากๆนะครับแต่หลีกเลี่ยงในการฝึกฝนไม่ได้ของคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการมือใหม่นะครับแต่ละข้อผมบอกเลยไม่ต่างกับชั่วโมงในการที่เราเรียนรู้เรื่องบางอย่างเลยครับยิ่งเราทำไปซ้ำๆมีความเข้าใจมากๆรวมถึงรู้จักสะสมประสบการณ์ในทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะฝึกได้ทั้งเจ็ดข้อไปพร้อมๆกันเพราะนี่คือพื้นฐานสถานการณ์ที่ ผู้นำหรือว่า Manager อย่างเราเนี่ยต้องเจออย่างแน่นอนนะครับและคุณควรจะภูมิใจที่วันนี้คุณสามารถที่จะ step ขึ้นมาทำงานในจุดนี้ได้ตำแหน่งงานผู้จัดการกลายเป็นตำแหน่งงานสำคัญมากๆเลยที่วันหนึ่งนะครับคนทำงานต้องก้าวไปเป็น เพราะฉะนั้นครับไม่ต่างกันเลยสถานการณ์สร้างคนครับเมื่อเราได้รับหน้าที่เป็นผู้จัดการแล้วหรือว่าเป็นหัวหน้าคนในวันนี้แล้วนะครับ อย่าลืมที่จะศรัทธาในงานที่เราทำด้วยเพราะความศรัทธาครับจะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สูงที่สุดเลยเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นว่าเราจะบริหารทีมงานได้และเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือกุญแจที่สำคัญมากกว่าทุกข้อที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จยังไงวันนี้ผมอั้ม ศุภกรขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากว่าชื่นชอบในคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับรายการ Remaster ด้วยนะครับโดยเฉพาะนะครับถ้าหากว่าคุณชื่นชอบในเรื่องของการบริหารทีมความเป็นผู้นำการจัดการในองค์กรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าองค์กรของคุณกำลังมีปัญหาอะไรอยู่และเราจะมาช่วยเป็นเพื่อนกันในการแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแล้วเรามาพบกันใหม่ทุกวันอังคารสองทุ่มสำหรับวันนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.